สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมประเพณีพื้นบ้านของทางอีสานใต้ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ ชาวอีสานมีความเชื่อในเรื่องของผี โดยเชื่อกันว่าเกิดเหตุการณ์อันแปลกประหลาด หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่เกิดจากความไม่พึงพอใจของผีสางเทวดาต่างๆ และจากความเชื่อดังกล่าว จึงทำให้เกิดการจัดทำพิธีบวงสรวงบูชากราบไหว้ผี และการรำผีแถน ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องผีค่ะ โดยการรำผีแถนหรือผีฟ้า ถือเป็นพิธีกรรมในการรักษาผู้ป่วยของชุมชนไทยลาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยที่พวกเขาเชื่อกันว่าผีฟ้าหรือผีแถนเป็นเทวดาที่มีอำนาจเหนือสรรพสิ่ง จึงสามารถช่วยดลบันดาลให้แก่มนุษย์ที่มีความเดือดร้อนจากอาการเจ็บปวดได้ เพราะผู้คนเชื่อว่าที่มนุษย์เราเจ็บป่วย เนื่องจากไปละเมิดต่อผีและบรรพบุรุษ ดังนั้นลักษณะของพิธีกรรมจึงเป็นการเซ่นไหว้หรือบวงสรวง เพื่อเป็นการวิงวอนขอต่อเทพยดาผีฟ้า ให้ช่วยทำให้หายจากโรคภัย นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการขอให้ช่วยในเรื่องของการป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วย ผีแถนจะมีระดับชั้นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ที่มีศักดิ์มากที่สุดก็จะเรียกกันว่า แถนหลวง ที่เชื่อว่าเป็นพระอินทร์ และหากต้องการร้องขอสิ่งใดจากผีแถนหลวง ต้องใช้กลองกิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมานาน โดยเชื่อว่าเมื่อเสียงกลองลั่นถึงหูผีแถน ผู้ตีก็จะสามารถขอสิ่งใดก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่มักจะทำการตีก่อนออกเดินทาง เพื่อขอให้ผีแถนหลวงช่วยคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยเป็นต้น ในการบวงสรวงเพื่อช่วยรักษาผู้ที่มีอาการเจ็บป่วย ต้องมีการอัญเชิญผีฟ้าหรือผีแถน มาสถิตอยู่ในร่างทรง และในการรำผีแถนของชาวอีสานจะมีองค์ประกอบทั้งหมดสี่ส่วนที่มีความสำคัญ ซึ่งแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ แต่จะมีองค์ประกอบในพิธีกรรมที่เหมือนกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง หมอลำ หรือในบางพื้นที่เรียกครูบา คือร่างทรงหมอรำผีฟ้าหรือผีแถน ผู้มีหน้าที่เป็นผู้สื่อสาร ต่อรองกับผีให้แก่ผู้ป่วย โดยผู้ที่จะเป็นหมอลำ สืบทอดจากบรรพบุรุษ และส่วนมากจะเป็นเพศหญิง มีหน้าที่ประกอบพิธีกรรม เพื่อรักษาผู้ป่วย และขอขมาพญาแถน ให้ปกป้องคุ้มครองคนในชุมชน สอง หมอแคน หรือในบางพื้นที่เรียกหมอม้า คือผู้ที่ทำหน้าที่เป่าแคนให้จังหวะในการประกอบพิธีกรรม โดยต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้มีประสบการณ์และมีความอดทน เนื่องจากการประกอบพิธีกรรมใช้เวลาเป็นวัน และส่วนมากจะเป็นเพศชาย ไม่เพียงการทำนายว่าผู้ป่วยจะหายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการเป่าแคนของหมอแคน สาม ผู้ป่วย คือผู้ที่มีอาการป่วยจากโรคใดโรคหนึ่ง หรือโรคที่เกิดจากสิ่งลี้ลับ สี่ เครื่องคายหรือเครื่องเซ่น คือเครื่องคารวะบูชาที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมบูชาแถน ผี ครูบาอาจารย์ และผู้ที่เคารพบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือเพื่อเป็นการขอขมา และเพื่อเป็นการอัญเชิญผีแถนลงมา เช่น การห่อข้าวต้มกล้วย ร้อยมาลัยดอกไม้ เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ การประกอบพิธีกรรมรำผีแถน ยังได้ใช้ภาษาเข้ามาร่วมกับการประกอบพิธีกรรม และร่ายรำในระหว่างพิธี ยกตัวอย่างเช่น พิธีกรรมรำผีแถนที่จังหวัดศรีสะเกษ มีการประกอบพิธีกรรม และร่ายรำด้วยภาษาเขมรเข้ามาร่วมด้วย อันเนื่องมาจากมีความใกล้เคียงและชิดเชื้อกับประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะทั้งภูมิศาสตร์และเชื้อชาติ นอกจากนี้ยังมีภาษาถิ่นอีสานและภาษากลางที่ถูกใช้ในการประกอบพิธีกรรมในจังหวัดอื่นของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เอ่อ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการรำผีแถนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็จะเป็นการใช้ภาษาอีสานในการร่ายรำด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าในแต่ละพื้นที่จะมีชื่อหรือเรียกองค์ประกอบที่ใช้ในการประกอบพิธีที่แตกต่างกัน แต่ก็สามารถแสดงให้เห็นได้ถึงความเชื่อในเรื่องของการนับถือผีที่มีความเหมือนกันของชาวอีสาน นอกจากนี้การรำผีแถนถือเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรม และสร้างจิตสำนึกด้วยความกตัญญูมาตั้งแต่โบราณกาลให้คงอยู่ต่อไปชั่วอายุคน โดยมีคติเตือนใจที่ว่าคนไม่เห็นผีเห็นนั่นเองค่ะ
เจ้าผู้คงคำน้อยลอยมาคือว่า ห้องดอกขีบมาวางวางห้องดอกหางมาไวไว ดอกยาไก่หอมต้น เอาบ่เป็น